มาชมสวนหลังบ้านนะ ไผ่กิมซุงปลูกประมาณ 2 ปีแล้วแหละ ปลูกก่อนสิปลูกกล้วยทางนี้ ฝั่งทางนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งหมากถั่ว ต้นฟ้าทะลายโจร เพิ่งเอามาปลูก พอดีขอเพื่อนบ้านมา ฝั่งนี้ก็หอม นี่พอดีเที่ยงช่วงบ่ายมันก็แดดแหน่จักหน่อย บักถั่ว พวกนี้บ่ทันถึงปี ฝั่งทางนี้ แต่ฝั่งถึงปีหนึ่งมันจะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวไปเบิ่งฝั่งนั้น ฝั่งนี้ปีหนึ่ง ลิ้นฟ้าก็มี แก้วมังกรสิปลูกทางนี้ บักพร้าวนี่ก็ปีหนึ่ง ต้นไม้นี่เพิ่งปลูก กกสักพวกนี้ ปีหนึ่งก็อีก ถึงเดือนยังบ่นี่ เกือบเดือนแล้วล่ะ ต้นสะเดา ต้นสะเดา ต้นแดง ปลูกบ่ได้ปลูกพร้อมกัน ปลูกสิปลูก จั่งมีเงินก็ไปซื้อมาบัดนี้ อันนี้ก็บ่ทันถึงจักเดือน นี่ รวมกัน บักหุ่งก็มี กกกระถินนี่เอามาปลูก ขุดมาปลูกมัน ต้นไม้พวกนี้ ปลูกรวมๆ กัน อันนี้ก็เพิ่งปลูกบ่ กกกล้วยนี่ก็พวมปลูกได้ 2 เดือนกว่า ถึง 3 เดือน กับข้าวโพด กกนี่น่าสิปีกว่า กกขามเทศนี่ เอาเม็ดมาปลูก กินแล้วก็เอาเม็ดมาปลูก อันนี้ตะไคร้หอม แยกออกมาจากข้างหน้า ต้นสักปีกว่า ปีหนึ่งกับอีกเดือนกว่า ตะไคร้หอม บักนาว ปลูกโดยเมล็ด รวมกันเลย ทั้งต้นสัก กกกล้วย กล้วยนี่ก็เครือ เครือ อันหนึ่ง เครือหนึ่ง ต่อกัน ปลูกตะไคร้แซมกัน รวม ทั้งต้นแดง เอ้ย ต้นมะฮอกกานีมั้ง อันนี้ก็กกบักทัน ทันใหญ่ บักหุ่งรวมกัน ข้างล่างก็มีบักเขือ นี่ก็ส้มเขียวหวาน ต้นส้มเขียวหวาน ก็มีแหนในนี้เอามาปล่อยลง พวกกล้วยชะนีอ่องเตี้ย ซื้อมาพอดีประมาณปีแล้วมั้ง เป็นเครือ ซื้อมาต้นละ 20 บาท กำลังออกเครือ ก็มาไปละสองเครือ มื้อก่อน ต้นสละ อันนี้ก็เลี้ยงปลาเข็งกับบักหอยเชอรี่ค่ะ มันยังกินมันบ่นี่ หอย มะยมชิด ปลูกต่อกันไปเลย ประมาณ 2 ไร่ ค่อยปลูกไปเรื่อยๆ มีก็มี อ้าว กล้วย นี่ กล้วยกำลังเป็นเครือ ทันก็มี อ้อยนี่มาแต่บ้านหนองหลวง เขาให้มา หวานดีคือกัน บักนาวปีหนึ่ง บ่ทันเป็นหน่วย อีกปีหนึ่ง นาวตอน กกตากบ แต่ก็มีผักหวาน กำลังปลูกแซมไป ต้นน้อยๆ ดิ ปลูกใส่ เพิ่งปลูก ส่วนมากก็จะเป็นกล้วยผสม มีกระเบี้ยบักฮุ่ง มีต้นสละอีกอันหนึ่ง บักสีดาใหญ่นี่ตอนเองในเฮือน ของพ่อบ่ ตั้งแต่รุ่นต้นแล้วแหละ อันนี้ก็บักมังคุด กล้วยกับพวมปลูก บักนาวนี่ก็ตอนมาแต่ในเฮือน มีอยู่สองต้น ต้นหนึ่งปลูกคู่กัน ทุเรียนอันนี้ซื้อในเขา ต้นละ 300 มันสิเป็นบ่บุนี่ บักฮุ่ง กระทกลกทางพุ้นก็มี สวน คลิปนี้ก็จบแค่นี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ